I have traveled through time to warn you. This is my past, but your future. And it means the end of humanity, so together we must change it. Earth is doomed.
สวัสดีครับ ผม MM จาก TGPL นะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงความรู้สึกของคนเล่นเกมกันนิดนึงฮะสมัยเด็กๆเนี่ยผมก็มีความคิดที่ว่า เราเนี่ยอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่อะดูหนังดูอะไรมากอะเราก็อยากจะมีความสามารถพิเศษ อยากจะมีอะไร เราก็รู้ว่าเกมมันตอบโจทย์ แต่อย่างที่ว่าฮะเล่นเกมมาเป็น 10 ปีแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่มีเกมไหนที่เราจะได้เข้าไปสวมบทบาทซูเปอร์ฮีโร่ที่มีพลังพิเศษสักทีนะ แต่ว่ามันถึงวันนี้ครับ พอมีคนบอกว่ามันมีเกมที่ผมสามารถเข้าไปสวมบทบาทได้ฮะมีพลังพิเศษเหมือนที่เราตั้งใจ และเกมนั้นเนี่ยเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลือกซูเปอร์ฮีโร่ที่เรารู้จักได้ น่าสนใจมากๆครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากรู้ว่าไอ้เกมนั้นนะมันจะตอบคำถามในใจตอบสนองความต้องการของผมในวัยเด็กได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปทดสอบเกมนี้ครับ DC Universe Online โอ้นี่ก็ถึงหน้าสร้างตัวละคร โอ้โห นี่แค่เห็นหน้าการสร้างตัวละครเนี่ยก็รู้สึกว่า เฮ้ย ยูนิฟอร์มมันใช่อ่ะนะ ไปด้วยความรวดเร็วแล้วกันฮะ ถ้าจะให้เลือกผู้ชายหรือผู้หญิงเหรอ ก็ต้องผู้หญิงนี่ครับ ใครจะไปอยากเห็นตัวละครผู้ชายกล้ามเป็นมัดๆเดินไปเดินมา อยากแหยงมากเวลาดูผู้หญิงวิ่งดูปราดเปรียว มีเสน่ห์อ๋อนี่เขาให้เลือกระหว่างว่าเราจะเป็นฝ่ายดีหรือฝ่ายร้าย ผมชอบผู้หญิงร้ายๆมากกว่าผู้หญิงแสนดี
Select a personality. Select a mentor as a guideline for data application.
Select Mentor ลักษณะเหมือนจะเป็น ติวเตอร์ของเราเนาะ ที่เราจะรับ mission ทำงานให้กับใครอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยมีโจ๊กเกอร์มีเล็กซ์ลูเทอร์มีเซอร์ซี่ โจ๊กเกอร์แล้วกัน โอเค ได้ละ หมดแล้วมั้งเนี่ย ได้แล้วครับ ฮีโร่ของเราฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาชื่อฮะเข้าก่อน การบังคับฮีโร่ก็ไม่ยากนะครับเนี่ย นี่ก็เรากดเมาส์ซ้ายเพื่อใช้โจมตีฮะ นี่ฮะ ปุ่มบังคับเหมือนเกม มันง่ายมากครับกด W เดินหน้า S ถอยหลังฮะ กด A วิ่งซ้ายกด D วิ่งขวา แต่ตอนนี้ในโหมดตัวเรียวเหมือนเราเป็นยอดมนุษย์เลยครับเนี่ย มันเป็นท่าที่โกงมากนี่ขนาดท่าเลเวลแรกเนี่ย skill level 1ตายหมดแล้วฮะ โอ้โห movement mode โอเค เดี๋ยว จบจากนี้ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเมืองนะครับว่าในเมืองมีอะไรบ้างฮะ นี่ฮะมันขึ้นเลยครับ Gotham University ครับ เรามาถึงแล้วครับ จะเจอแบทแมนไหม นี่บินได้อิสระมากเลยครับนี่เห็นไหมฮะ สัญลักษณ์ที่บอกว่าเรามาถึงกับ Gotham แล้วคือไอ้ตราแบทแมนตรงนู้นแหละฮะ <laughs> เฮ้ยเจ๋งอ่ะโอเคครับมาถึงเรื่องระบบ quest ครับเมื่อเรากดปุ่ม J เพื่อเปิดหน้า quest ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมี list บอกครับว่าเราสามารถรับ quest ไหนได้บ้างอะไรได้บ้าง